สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเช้าวันพุธ อ่าพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านกุดเรือคำพี่น้องอำเภอวานอน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามา สอบถามราคางัวพี่น้องราคางัวราคาควายว่าส่งนี้ราคางัวราคาควายมันเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำเพิ่นเปิดทุกมื้อวันพุธเสาร์วันพุธ ทุกมื้อทุกเสาร์วันพุธพี่น้องมีทั้งงัวทั้งควาย อ่าผู้ใดต้องการอยากได้งัวได้ควายแล้วมาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอาเลย มีทั้งงัวทั้งควายแม่นางวะนี่
แม่นาง
แม่นางเนาะ
สามแม่
แม่นางสามแม่แม่แม่ราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกันหมด
โอ้ราคาเท่าใดล่ะ
สามตัวนี่สี่สิบหกห้าร้อย
สามตัวสี่สิบหก
ครับผม
ห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นแยกเป็นโตเป็นโตได้บ่นี่
ยากคนตัวกับพวกกันสิบห้าห้าร้อย
บ่เกินสิบห้าห้าร้อยแล้วว่าพี่น้อง เป็นแยกเป็นโตมันเอาหมดสี่ตัวนี่ ก็มีส่วนลดหลายเนาะ ของหอยไผ่ได้เนาะ
ครับผม
หอยไผ่เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามพี่น้องหอยไผ่ทางบ้านใดบ้านวานอนบ่ทางคำตะกร้าล่ะพี่น้อง งัวแม่นางเป็นงัวไทยนี่แหละงัวไทยผู้ใดสนใจพี่น้อง งัวไทยหอยไผ่ โทรมาสอบถามเอาพี่น้อง เป็นงัวแดง ผุดแม่หนึ่งแม่นางพี่น้องแม่สาว หนาวดิพี่น้องหนาวไปได้ตู้ลง หนาวบ่เดือนนี้
บ่บ่หนาวเด้อมื้อ
บ่หนาวบ่ได้บ่ บ่หนาวเฝ้ากองไฟเนาะ อากาศเย็นพี่น้องทั้งพี่ทั้งอันสกลนคร อากาศเย็นมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องมามันจีสายเลาะเบิ่งงัวจะเข้ากันพี่น้อง ไปอยู่ไก่เด้สิงัวน้องเขามาไก่ๆงัวเนี่ยอยู่ไก่แล้วมันเบิ่งบ่คัก ตัวนี้แม่สาวบ่
แม่นแม่สาว
อืม มันสมแล้วไปแล้วแม่นี่
ยังยัง
ยังผสมเนาะ หายังล่ะ
มันขึ้นแล้วเขา
หางัวบ่ โอ้หาเบิ่งงัวไปเลี้ยง
เจ้าของเลี้ยงงัวมันจะเลี้ยงซื้อสมบ่เป็น
บ่
มันขึ้นสองเที่ยแล้วว่าซั่น
ขึ้นได้เป็นสองสองรอบแล้วเท่าไรเราห้องไว้ราคา
ห้องสามหมื่นห้า
สามสิบห้า ราคาต่อได้เลยเนาะ
แม่นก็ได้
แม่นั่นก็แม่นบ่
แม่นแม่ลูกแม่ลูกสองคม
โอ้แม่ลูกนี่พี่น้องอีกแม่นึง ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองข้าท้อง
ลูกสองลูกตัวแรกเพิ่นเป็นแม่บ่
แม่นลูกกับแม่
ลูกแม่พี่น้อง ลูกในท้องก็ลูกตัวที่สอง นี่ลูกเพิ่น ลูกแม่อย่างดีเนาะ เท่าใดราคาห้องไว้แม่นี่
ไว้สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าเนาะ เพิ่นว่าห้องไว้สี่สิบห้าพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแม่อันนี้ก็แม่เนาะ
นี่ก็แม่น
อันนี้ก็ลูกแม่คือกันเท่าใดราคาแม่นี่
พวกนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นลูกแรกบ่ นี่พี่น้องฮะ
ลูกสามค่าทอง
โอ้ลูกในท้องก็มีอีก ลูกสามข้าท้องพี่น้องโอ้ยอย่างงวดตี ลูกสามข้าท้องหัวลุ้นอย่างดีเนาะ
แม่น
หัวลุ้นแม่เนี่ยร้อยสี่บัตถุตัวเนาะ ความสูงร้อยสี่ราคาห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แม่นั่นดิ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า อันนี้สามสิบห้า
ที่นี่สามสิบห้า
ราคาต่อรองเนาะ ห้อยไม้พี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้องแม่ลูก
ยี่นี่ขอสามเดือนเลยเด้อไม่ท้อง
ในท้องท้องม่านเลยสามเดือนแล้ว
ที่ยี่ห้าเต็มสามเดือน
อืม ลูกแม่ยังดี
ลูกแล้วนั่ง
นี่พี่น้องลูกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดู
งาน
นี่ลูกพี่น้องลูกตัวสีแดงอยู่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง
คนห้องสี่หมื่น
ถือเมื่อได้ถือแก่ไว้ก็ได้ถือ
อันแม่ลูกนี่จักบาทเลยแม่ลูกนี่
ว่างสี่หมื่นไหม
สี่หมื่น ต่อได้เพิ่นว่า ส่งร้อยโลเพิ่นบ่ ฮอด
ร้อยโลลงมา
ร้อยโลลงมาเนาะ
มันบ่มีรถไหม
อืมมันได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียว
ลูกแรก
จำเนี่ย
แม่สมอีกบ่
แม่พวกกระทับได้จักมือละยี่สิบกว่ามือนี่
ครับ พอพันบ่
ทับพอพัน
เพิ่นว่าพอพันได้พี่น้องพับผ่านรอบแล้วเนาะ
พันรอบแล้วล่ะคือเดี๋ยว
อืม
ยี่สิบกว่ามือ
เป็นงัวลูกแรก หรือลูกสอง
ลูกแรก
ลูกแรกราคาห้องไว้
ห้องไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะต่อรองเอาพี่น้องแม่ลูกลูกแม่นี่เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่แม่เพิ่นทับไปรอบแล้วพี่น้อง ราคาต่อได้มาจากตัวมือนี่
มาสามตัว
สามตัวใส่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแม่จำ
นี่บ่ โอ้ แม่นี่รับเลยเลยแม่นี่
แม่นี่สิบห้า
เพิ่น เพิ่นว่าหมื่นห้าว่าซั่น อืม หมื่นห้าเป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวบ่เป็นราคาดอก ของห้อยแผงอันนี้สี่หมื่น เจ้าตัวนั้นบ่เป็นตาเอาพี่น้องเป็นงัวเนื้อ ราคาต่อรอง เบอร์โทรเฮาห้อยแผง ห้อยแผงเบอร์โทรเฮาแหน่จังหน่อย
ขาดทุนนี่ น้อยนี่
ขายขายขายเบอร์โทรเฮาเบอร์ ศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
หมายเลขสี่ยังเดียว
หมายเลขสี่พี่น้อง แม่นั่นขายรถแม่นั่นเอาแต่แม่นี่ไว้ ของแท้ๆเลยตัวนี้ เพิ่นน่ะเต็มรถอันยัดอยู่ อ่า อืม
ไอ้
ออมออมกินทีละตัวละตัวตี พูดอ่ะ
ไม่เท่า
ของแท้เลยเลยแม่ลูกเด้อนั่นน่ะ เนาะ
สายพันธุ์เตี้ยเลย
พูดน่ะ ลงมาดิอ่ะลงมา ไปยกคอกว่าตัวนี้เจ้าของแท้ข้างนั้นเลย เอออยากซื้อแฮะ
คือกับปูนี่รักเนาะ ตัวนี้ตัวเถิก
อืมเนาะ งัวหน่อยงัว
เสียงยังกี่ไก่เนี่ยงัว
อืม
ตัวเถิกจังหวัดตัว
ปีนี้เด้บ่านี่
ตัวเถิกจังหวัด
ยกคอกมาเลย เอาละมานี่แม่โคนเพิ่นตัวนี้ โอ้แม่เพิ่นก็ได้แม่เพิ่นก็สูง สูงเม็ดเดียวแม่นี่ลูกเพิ่นนี่ อันนี้ก็มีลูกก็ได้นี่น้อยๆนี่ก็ได้โอ้ ของแท้เลยพี่น้องแตกย่อๆ ป้านกับปู
เขาเอิ้นยังก่อน เห็น
เห็นเห็น เบิดฝูงนี่เท่าไรราคา ฮะ ยกยกยก
บ่ฮอด บ่ฮอดสามหมื่น
บ่ฮอดสามหมื่นว่าซั่น
เท่าไรตาสดๆ
อืม ตาโลโลอยู่ติ
เอ้านี่ได้จักได้นี่
เออ
มันจังสิเฒ่าว่าเป็นนะ
ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าของงัว โอ้ย บ่จักราคาเพิ่นว่า ของแท้ อืม เออ บ่ชื่อโตนี่บ่
เอาไปตั้งวงเลยเลยนี่
อีตาโปโปนะเป็นคือกมูเนาะนั่นเลยนั่นน่ะตาโลโลนะ ซี่แม่ ห่วยมาเบิ่งได้บ่เคยเห็นได้นี่งัวมันหายากเด้องัวแบบนั้นเบิดเลยเด้
ตัวนี้น้อยจะบาท
เพิ่น ไปถามใกล้ๆเพิ่นแน่ครับไป
โอ้มัน จับแม่
อันนี้เอาแม่เอาแม่ลูกแม่นั่น
โอ้ยแม่จับหานเขาเหยาปั่น
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ฮอดแปดพันอยู่บ่ มาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเอาฟ้านไปเลี้ยง
เอาหาเพียงบ่ได้
เพิ่นต่อราคากันดูพี่น้อง
เอาหาสิบสี่คน
บ่แพง โคมละสิบสี่
เอาเอาหาหา
เพิ่นต่อรองกันอยู่
โอ้ย
เพิ่นต่อรองกันอยู่ งัวไทย
พูดเจ้าของงัวบ่
ไผไผเลยเป็นเจ้าของงัว
เอาเป็นเรื่องนะมือนึงเลยบ่
จักเท่าใดดอกโบจักคนจักว่ากันเท่าใด
ปัญหา
เดี๋ยวเพิ่นต่อรองราคากันดูพี่น้อง
อีกปะ
สุดตั้งฟาร์ม
ขายเพิ่นอยู่แต่ว่า
งัวไทยพี่น้องเพิ่นต่อราคาราคาลูกเพิก เศร้าหาบ่ติ โคมเดียวนี่บ่
นั่นนั่นอีกโคมหนึ่งตัวนั้นลูกแม่
โอ้ตัวนี้ลูกปูพี่น้อง ก็นั่นจอยเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเศร้าหาว่ามันจอย นี่บ่
อ่าตัวนี้ลูกแม่
นี่ลูกแม่อยู่
ซ้ำกันครับเอาละค่ะซ้ำกัน
ราคาเศร้าหาคือกัน
ครับ
นี่พี่น้อง
เพื่ออึดงัวอึดใหญ่กิน
เนี่ยหัวตกน้ำเลี้ยงพี่น้องเพิ่นเลี้ยงบ่ค่อยดี ลูกแรกบ่
ลูกแรก
โอ้ลูกเลี้ยงทั้งสองโอ้ลูกเลี้ยงทั้งสองแต่ว่าหัวตกน้ำเลี้ยง สองหมื่นห้าพี่น้องอันนี้ก็สองหมื่นห้าอันนี้ก็สองหมื่นห้า มีมีสองโคมของเขาเนาะ
ครับผมมีสองตัว
ของห้อยอ่ำพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ห้อยอ่ำเซกาครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามเจ็ดห้าศูนย์ครับ
สามเจ็ดห้าศูนย์เนาะพี่น้องเด้อ
ห้อยอ่ำเซกาครับ
อำเซกาพี่น้องเพิ่นขายอะไรพี่น้อง สิบสามห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยก็จะสิ้นเดือน
อ่ามันใกล้สิออกข้อมาแล้ว เขาเจ้าแบ่งกันมาแล้วพี่น้องตอนไปเบิ่งงูจีน เป็นงัวไทย โอ้เลยแม่แม่แม่ลูกบ่น่ะ
บ่ครับบ่
โอ้เฮาตัวเดียวนี่
ผมผมตัวเดียว
โอ้เท่าไรราคาเพิ่น เท่าไรราคามัน
ราคาอย่างไรสิบสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันเนาะห้าร้อยเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเป็นงัวเลย
ต้องรีบ
หมื่นสองพันห้าร้อยใส่อีกหมื่นหนึ่ง
ถูกราคาถูก นี่บักเกิกไงนะครับ
โอ้บักเทิกนี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้จะได้สักหกห้าร้อยครับ
เศร้าหกเนาะ
ครับว่าพอพันลูกเอเสามหนึ่ง
งัวพอพันเอเอเชสามหนึ่งเอฟเชสามหนึ่งพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
ราคาสักหกห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ
สามสิบหก สามสิบหก
ซาวครับ
โอ้เศร้าหก
สักหกห้าร้อย
เศร้าหกห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ของหอยสวนเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปดพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อพอพัน
ใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
เคเอฟราคาเศร้าหกเนาะ อันแม่เล่เนี่ยสิบปลายสิบสามห้าร้อย นี่พี่น้องสนใจโทรเข้ามาเลย ใช้ลูกมัน โอ้นี่ลูกคนพี่น้องเพิ่นกำลังสึกอยู่
กำลังเสียครับ
สึกตำหนิมันอยู่
เสียกันนะเขาว่าเห็นออกกล้องรู้คนว่าช่วงนี้
บ่
เออตู้กัน
โอ้
เห็นเจ้าอยู่ได้กล้องรู้คนว่า
เสียง เสียงเนี่ยเสียงไม่เนาะเปิดอยู่ไสเสียงเนี่ย
ว่าเปิดยวนทั้งเจริญศิลป์ครับ
โอ้เจริญศิลป์เนาะผู้ใดต้องการเนื้อแกง
ครับ ใส่บุญใส่งานงานอย่างทรงได้
ใส่บุญใส่งานเนาะ โลนึงส่งบ่ล่ะ
ฮะ
กิโลนึงส่งอยู่บ่
กิโลหนึ่งบริส่ง
มา มาเอาเองเนาะ
ส่งยี่สิบโลขึ้น
โอ้ยี่สิบกิโลขึ้นไปจังส่ง
โลละสองร้อยเจ็ดสิบราคาส่ง
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบบ่
ครับราคาส่ง
เนื้อเนื้อลาบไหมเนาะ
แม่นะครับ
บ่แม่นเนื้อแกงเนื้อลาบ ร้านอยู่บ้าน
เจริญศิลป์ครับ
เจริญศิลป์ตัวเจริญศิลป์เลยบ่หรืออยู่หน้าบ้าน
ออกมาอีก
ฮะ
ออกมาจากเจริญศิลป์อีกอยู่
โอ้ว่าเจริญศิลป์นี่เนาะ
ครับติดต่อได้แล้ว
ผู้ ผู้ใดสนใจติดต่อ
มีเบอร์โทรให้อยู่
มีเบอร์อยู่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ได้ยักตัวได้ยักตัวละเบอร์บอกเบอร์พี่น้องเขาเนี่ย
เบอร์บอก ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่แปดสอง
เจ็ดสี่แปดสองร้านเนื้อซื้อไว้ยังไงล่ะ
กับบ่มีซื้อ
โอ้ไม่ซื้อเนาะ
ซื้อผมไปแล้วซื้อห้อยตีครับ
โอ้ห้อยตีห้อยตีพี่น้องร้านห้อยตีเพิ่นเปิด
ครับ ก็ได้อย่างเป็นบุญเป็นงาน
เออเพิ่นเปิดเสียงใหม่ตัว
ร้อยโลสองร้อยโลก็สั่งเลยครับ
ผู้ใด เออ ผู้ใด
มีเสียให้แถมให้
บ่มีเศษมีแถมพร้อมเพิ่นว่า
เพี่ยคมดีก็ยังเนี่ย
บ่ผม
ครับ
แบบแบบโซตายเลยเนาะผมเนาะ
ตัวตายครับผู้ใดอยากใช้บริการโทรสั่งได้ครับ
ผู้ใดใส่บริการโทรมาเด้อพี่น้องเปลี่ยนไปยังบ่เปลี่ยนอยู่
ยังมาเปลี่ยนคือเขา
ราคาเก่า
ครับ
นึกว่ามันลงบ่มันยังให้ลงเนาะอันนี้เนาะ
ผู้ซื้อสิลง
นี่พี่น้อง เพิ่นห้องหาหมื่น เนาะ เป็นงัวผูพี่น้อง สายขุนสายเนื้อ เป็นงัวเถก ราคาหาหมื่นราคาต่อเอาราคาห้องเนาะ
ครับห้องซื้อ
ห้อยหลงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
ตำหนิสิบสองกว่าก็ซื้อวัดปี
โทรมาเลยพี่น้อง สูงเท่าไรเลยแม่เพิ่นนี่
สิบว่าร้อยสี่สิบกว่าอยู่
เพิ่นว่าร้อยสี่สมไปเหรอ
ยังครับว่าสาว
ง้อแม่นางแม่สาวยังบ่ทันได้สม
ครับ
สูงร้อยสี่เพิ่นว่าราคาเขาเปิดไว้เท่าใด
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง เก้าเจ็ดสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยราคาต่อได้
ครับงัวมันหนาวเราเป็นตะเบิ่งไปเลย
ต่อรองได้เนาะ เพิ่นว่าช่วงนี้ว่ามันหนาวพี่น้องอันแม่นี่ดิแม่นแม่นบ่แม่นี่
แม่นครับแม่นครับแม่น
แม่นี่ก็แม่นาง
ครับแม่นาง
แม่นี่สิสูงร้อยเท่าใด
สิบว่าร้อยสามสิบห้า
ประมาณนี้เนาะร้อยสามห้าพี่น้องกับแม่นางแม่นางคือกัน
สามห้าบวก ครับ
ยังท้องว่างเนาะ
ครับทองว่างอันนี้ลูกสาวที่ไหว
โหลูกซีไว้
ครับ
มันเกี่ยคือพอมันเนาะ ลูกซีไว้พี่น้องราคาเท่าไหร่แม่บักแม่นี่
สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
เพิ่นว่าราคาเศร้าเก้า อันนี้เศร้าเก้าอันนี้เศร้าเจ็ด
ครับผม
โอ้ตัวนั้นพอมันดีเนาะ ตัวนั้นคอดีหนังมันดีกว่ากันพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ได้สูง ราคาเศร้าเจ็ด ราคาต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
ครับ
ส่งร้อยโลลงมา แม่นบ่ล่ะ
แม่นลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูกดีกับแม่พี่น้อง
ลุกลุก
นี่แม่ลูก ลูกตักโตแล้ว
ลูกแรกครับลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกเพิ่นว่า
มันหนาวมัน
เนาะ
บ้านถึกแดดมันเลย
เจ้าแดดออกมันก็พื้นออกหรอก
มันละฝน
ลูกแม่ลูกแม่อย่างดี
ตัวแม่ อันนี้ลูกสาวหัวตัน
มันเป็นเป็นเป็นแม่ลูกลูกสาวอุดตันเนาะ เป็นลูกแรก
ครับผม
ลูกตัวแรกพี่น้องแม่นี่สมแล้วไป
ยังครับมันขึ้นมันขึ้นแล้วแต่ว่ามันสม
แม่ ขึ้นแล้วยังผสมราคาเปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้ สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
ของผมเหรอพ่อ
ราคาต่อรองได้เนาะหอดก่อพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้าพี่น้องสนใจโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเนาะไปตาม
ครับผม มันก็ธรรมดาก็คือว่าซื้อมาเขาก็เลี้ยงบ่ได้คือว่าล่ะ
ไปตามสถานการณ์มันเนาะ เมื่องานมันหายากช่วงนี้
งามมันหายากครับกับมีตัวงามอยู่ล่ะครับ
ไปตามสถานการณ์อ่ะแม่นี่มีลูกบ่นี่
อันนี้ครับนี่ลูกคนนอนอยู่นี่นะ
โอ้ ในท้องนี่สมอีกแล้วไป
บ่ครับลูกยังน้อยครับลูกได้เดือนเดียว
โอ้ลูกได้เดือนเดียว นี่พี่น้อง
นี่ครับลูกเพิ่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อแม่ลูกครับผม
แม่ลูกโอ้ ลูกขาว แม่ดำลูกขาวพี่น้อง
ครับ แม่ดำลูกขาว
ลูกแรกบ่
ลูกลูกมันบ่แม่นครับลูกตัวที่ สองเพิ่นนี่
โอ้ลูกตัวที่สองแล้ว
ครับมันว่าจอยคือมันเห่าคือหรอครับพี่น้อง
นี่ มันเป็นงัวอย่างคืองัวไทยบ่หรืองัวอย่าง
ว่าบำอันว่าไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่เนาะ
แม่นครับ
งัวไทยใหญ่
สมัยพ่อแม่ใส่เกียนคักไปได้
งัวเจ็ดน่ะเนาะ
สมัยตะกี้น่ะ
แม่ลูกนี่ราคาเท่าไหร่
ผมเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผมเปิดใกล้ๆครับผมเปิด
สำหรับแม่นี่ ราคาต่อได้อีกอยู่
ต่อได้จักหน่อย
นี่พี่น้อง ลูกตัวขาวนั่นล่ะ นี่
ต่อได้จักหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อต่อรอบมากครับผม
พี่น้อง เศร้า
เศร้าเนี่ยครับเป็นหลักสามครับผม
เศร้าจังกว่า
เศร้าเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ดเนาะ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดต่อเอาพี่น้องนี่อีกแม่นึงกับสีคือกัน
ครับผม ตัวนี้ขายแล้วครับตัวนี้
โอ้ขายแล้ว
ครับ
ขายจักบาทซ้ำนี่
ขายไปเศร้าแปดครับ
เศร้าแปดเนาะอันนี้แม่นางข้างห้องบ่นี่
ครับ อันนี้แม่นางแม่นครับ
แม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อยครับตัวนี้
สาวหน่อยๆเลยพี่น้อง
พี่น้องอยากได้ก็ต้องโทรสอบถามมาเลยสอบเลยถามเลยครับเด้อ
อืมราคานี่เท่าไหร่แม่นี่เปิด
ผมเปิดไว้หมื่นแปดพันหาครับ
หมื่นแปดพันเนาะบ่ฮอดสองหมื่นเด้พี่น้อง
ครับผม หมื่นแปดพันหาร้อยราคาเอื้อนเนาะครับผมเพียพี่น้องต่อรองมาล่ะครับ
ราคา ราคาห้องไว้ซื่อๆ หมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะ
ครับผู้สำหรับผู้มีเงินหน่อยแล้วครับพี่น้องเนาะ
อืมผู้สำหรับคนทุนมาหลายเอาแม่สาวนี่ไปเลี้ยงพี่น้อง ห้องหอยทม บัดนี้แม่นี่เด้บัดนี้
อันนี้อันนี้นะครับลูกเพื่อนนี่ตัวนี้
นี่บ่
ครับผม
โอ้นี่ลูกคนพี่น้องลูกผู้
ลูกผู้ง้อลูกแรกครับตัวนี้
ลูกผู้ลูกแรก
ครับ
นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่อยู่หรอครับ
ร้อยสี่เนาะเป็นลูกแรก
ครับคือจะพอดีครับ
นี่ลูกตัวผู้ราคาแม่ลูกนี่เท่าไหร่
สองหมื่นแปดพันหาครับ
เพิ่นว่าราคาสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ราคาส่งพร้อมนี่เนาะราคานี่
ราคาส่งความแต่ว่า
ส่งพร้อม
ส่งจักห้าสิบโลเด้อครับพี่น้องเลย
เนาะบ่ฮอดร้อยเนาะ
พวกหอดร่อยเขามันเลยมินมินนะครับผม
ราราราคาเม็นๆเนาะ
ราคาสูสีเนาะครับผมเนาะ
อันแม่เพิ่นแม่นบ่แม่เพิ่น
แม่นครับ
แม่นก็แม่นเนาะ
อันนี้ลูกเพื่อนครับแม่นครับผมอันนี้ลูกสาวเพื่อนไปละ
อันนี้ลูกเพิ่นบ่นี่ นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูก ลูกสาว
ไปหาแม่
ว่าลูกแรกบ่
ลูกบ่ครับลูกตัวที่สองครับ
ลูกสองลูกสองพี่น้อง
ตัวที่สองตัวนี้ครับพี่น้อง
แม่ยังผสม
แม่ยังผสมครับ
โอ้แม่นี่สูงอยู่เลยเนาะ
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับตัวนี้
เพิ่นว่าร้อยสี่ร้อยสี่พี่น้อง แต่ลูกเพิ่นลูกตัวแม่ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ครับ ลูกสามหนึ่งครับตัวนี้
ก้ม ลูกเคเอฟบ่
ครับเรียกสามหนึ่งมีใบมีหลอดพร้อมนะครับพี่น้อง
ลูกสามหนึ่งมีใบมีหลอดเรียบร้อยพี่น้อง ราคาเท่าไหร่แม่ลูกนี่
ราคาเปิดไว้สามหมื่นแปดพันครับผม
เพิ่นว่าสามหมื่นแปดพัน
ราคาเปิดแล้วครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดีราคาเปิดไว้
ครับ
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้พร้อมส่ง
ครับความทรงครับผม
ห้าสิบโล อันสองตัวนี่แม่นบ่นี่
อันนี้สองตัวคู่พวกคู่แฝดครับตัวนี้
โอ้มันเป็นแฝดกัน
แม่นมันเป็นแฝดกัน
โอ้แฝดพี่น้องแฝด
หรือพี่น้องจะได้แยกตัวก็แยกได้คือเอานะครับเรื่องพี่น้องมันเป็นว่าแฝดครับ
เพิ่นว่าตัวเป็นงัวแฝดเด้นี่
ครับ ว่าลูกแม่เดียวกัน
งัวแฝด นี่เนาะ
ครับ
แฝดแม่ทั้งสอง
แฝดแม่ทั้งสองครับพี่น้อง
คู่แฝด
คู่แฝดเพื่อน
นี่พี่น้อง แฝดนี่คู่นี่เท่าไหร่ล่ะ
คู่นี่ผมเอิดเปิดไว้หาหมื่นครับ
โอ้ห้าหมื่น
ครับผม
คือแฝดละเศร้าหาเนาะตัวละเศร้าหา
แม่เพื่อนนั่นครับ
นี่พี่น้อง ฝาแฝดแฝดแท้เนาะ
ครับผม
ของแท้พี่น้อง
เปิดไปหาหมื่นคือสีแยกสีแยกตัวกับตัวละเศร้าหาตัวเนาะครับพี่น้องเนาะ
หาหมื่น ข้าหาเนาะแยกไปเนาะ
แม่น
ราคาพร้อมส่งหาสิบโล
ครับผม ครับผม
ของหอยทมเบอร์ติดต่อเบอร์
ครับ ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ครับพี่น้องโทรสอบถามได้ทุกตัวนะครับมากตัวใดสอบตัวใดโทรหาได้เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
หอยทมน้องสาดสว่างพี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
ครับผม
ฟ้าแฝด การใช้คุณพี่น้องคุณใด พ่อซื้อ ใช้คุณ ของหอยพันทั้งสองตัวบ่ฮะ
สองตัว
ทั้งสองตัวเนาะ
บ่ตัวนี้ตัวแม่นี่บ่แม่นดอก
บ่แม่นบ่นี่
แม่นอยู่ครับคือบ่แม่นนี่ล่ะตัว
มัน
ตัวนี้บ่หมื่นปลายแน่หมื่นเจ็ด
ตัวใด
ห้าร้อย
ที่นี่บ่
เออ
มันคุ้นได้บ่นี่
ได้ มันหากจะเข้าในจังหน่อย
บ่แขวแขวมันกายบ่
ย่านแขวกายแล้วล่ะ
ย่านแขวกายติมันสิหยาบโพดติ
นี่แต่ซุ่มนี่แหละมัน
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ก็ตัวเลี้ยงนี่
กับบักคน โอ้นี่คนเดียวสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะแต่ว่าตัวนี้คุ้นได้เนาะ
อืม ได้
นี่สายคุ้นพี่น้อง
แขวแขวสองแขวสี่
แขวซีพอดีคุ้นเนาะ
อือพอดีพอดี
ซ้ำเนี่ยเขาได้เลยเนาะ
ได้เลยไปก็ทับหำรถ
นี่พี่น้อง สำหรับผู้ใดสายขุนเด้อพี่น้องเด้อเท่าใดห้องไว้
เอาไว้สามสิบสอง
สามหมื่นสอง
เออ
นี่พี่น้อง เล่งัวเล่สายขุน ราคาห้องไว้สามหมื่นสองราคาต่อรองได้
นี่บักหนึ่งอยู่ทั้งหลังนี่อีก
นี่อีกตัวหนึ่ง
ราคาเดียวกัน
ตัว ตัวนี้ก็สามสิบสองคือกัน นี่พี่น้องเล่สายขุน สำหรับผู้ใดต้องการงัวขุนพี่น้อง ราคาเดียวกันเนาะ
ราคาเดียวกัน
แขวซีคือกัน
แถวแถวนี่ได้ได้ทั้งคู่ได้ทั้ง
แขวแขวได้พี่น้องเอาเข้าไปคุ้นได้เลยพี่น้องนี่ ราคาสามหมื่นสอง ราคาห้องไว้พี่น้องต่อรองได้
ห้องต่อรองได้
ห้อยพันเนาะห้อยท่องพัน เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่พี่น้อง โทรมาด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคนหางัวขุนอยู่พี่น้อง บ่หลายเด้องูมือนี่งัว เล่เห็นสองตัวนี่เด้ เบิดตลาดนี่ย่างเลาะมานี่พี่น้อง ผู้ใดเห็นแล้วฝ้าวโทรมาโหลด ส่วนงัวเขาคุณบ่ทันเขาเจ้าเด้
อันคู่แล้วก็เศร้าหาให้กันเด้อนั่น
ราคา ราคาเศร้าหาเพิ่นว่า ไปย่างแม่ล่ะ ราคาเศร้าหายังต่อได้เพิ่นว่า
มาลูกที่ไหว้ผุนเด้
ของถูก ลูกซีไว้เนาะ
หีมันไหวอยู่บ่
ลูกซีไว้อย่างดี ไปหอยทนใส่พี่น้อง เป็นงัวแดง แม่นห้าบดบ่เดินนี่
แม่นจะขึ้นมาทางนี้เหรอครับ
โอ้ฟังนี่เนาะ
สายของเพิ่น
<laughs>
นี่ว่าเถอะ
เพิ่นห้องไว้เศร้าหาแม่แม่นางเศร้าหาเนาะบักเถิกเท่าไหร่เถิกนี่
สิบสองห้าร้อยครับ
สิบสองบดเลยบ่นี่
นี่ซุ้มนี่ซุ้มนี่ตัวละสามพันห้าครับตัว
โอ้สิบสามห้าร้อยพี่น้อง
มีตัวนี้นะแพงกว่า
หมู่นี่ก็สิบสามอันนี้ก็สิบสามเหมือนกันบ่นี่
ครับ
นี่พี่น้อง สิบสิบสามของถือเพิ่นว่า เป็นงัวเถิกพี่น้องสิบสามห้าร้อย
มักกระชื่อรถ
เป็นงัวเถิกพี่น้องงัวเถิก มีเมียนี่เศร้าหาเนาะ แม่นี่เศร้าหาพี่น้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อหอยทงไส้เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่งพี่น้องนี่แม่นี่เศร้าหาอามูนี่สิบสาม
แมน
สิบสามหาพี่น้องนี่บักเทิกนี่ นี่สิบสิบสามหาพี่น้องนี่มูนี่ ราคาสิบสามหาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องหอยทงไส้ ติดต่อสอบถามเบิ่งเอาพี่แม่ลูก
ห้องเสาเก้าหัวหน้า
เศร้าเก้า มันแมนบ่ล่ะ <laughs> โอ้เจ้าจ๋า ผู้เขาเจ้าเออ
อย่าคายงัวจะว่าจะเจือได้
เออเจ้าเจ๋อเออ
ห้องเก้า
สิบเก้าเออคืออะไรบ้านี่สิบเก้า ร้อยโลนี่ฟรีมันบ่ แม่ลูกพี่น้อง <laughs> สิบเก้าเบอร์จกไว้แล้วเด้อเบอร์นั่น นี่พี่น้อง <laughs> เป็นแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก สิบ
ครับหัวหน้า
สิบเก้าเนาะตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้
เป็นว่าตัวผู้สิบเก้าราคานี่สิลดได้อีกอยู่
รถได้อยู่จังเล็กจังน้อยหัวหน้าพอได้ซื้อเรากิน
ว่าส่งร้อยโลคุณบ่ เป็นว่าส่งร้อยกิโลพุ่นน่ะราคาหมื่นเก้าเนาะ
เงินใช้เด้อส่งเขาหน่อยเนี่ย
บ่ เพิ่นว่าราคาสิบเก้าราคา
ใช้ส่ง
ต่อรองได้ยังส่งพร้อมเบอร์เฮาเด้บัตรเบอร์ใดบัตรนี่
บอกเขาเลยสิ
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งแปดหก สามสองหนึ่งเก้าเนาะ ราคาสิบเก้าพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อรองเอาพี่น้องเขาเจ้าว่า
มึงซื้อตัวอะไรล่ะ
หาเบิ่งงัวนี่มื้อนี้เขาก็เจ้าก็หนีมีแต่คน มาหาเลาะงัวก็มีอยู่เด้อพี่น้องเขาเจ้าก็มาหาเลาะเลี้ยงอยู่แต่มันก็ยังบ่หลายเกิน ส่วนมากก็ให้ห้อยนำกันละซื้อกัน
เดี๋ยวพวกบวชไปไหน
อืม ซื้อเลขนี่นะมันจังบ่ได้เลี้ยงคืองัวเนาะ
ต่างหากเนี่ยมันได้เสียค่า
หก หกตัวพุ่นร้อยหนึ่ง ห้อยยาคือนางหนาวแห้งบ่ฮะ ขาแปลงโรคเก้าบ่
ยังโลกยังตื่นมาย่างบ่ได้
ห้วยไปหาหมอเด้อโรคเก้าเด้อใช่ละงัวเฮา ขายเบิดแล้วบ่
ยังสองตัวนี่
แม่เล่นี่บ่
สามหมื่นนี่แม่ลูก
โอ้นี่เนาะ เป็นงัวเล่พี่น้องแม่ลูก ลูกแม่อย่างดี เพิ่นอยากได้สามหมื่นว่าซั่น ราคานี่ต่อรองได้เนาะยาเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
สามหมื่นแม่เล่พี่น้องแม่ลูกเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์ยังล่ะน่ะ เป็นงัวเล่พี่น้อง
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
เจ็ด สามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อห้อยยา ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเล่เลี้ยงแล้วโทรเข้ามาสอบถามพี่น้อง เพิ่นจะได้
ขายเลย
เพิ่นจะได้สามหมื่นหนึ่งเด้อพี่น้อง
หมุนน่ะละแตบ